สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านวันนี้วันที่29เมกราคม2024มาพบกับเราช่องอินโนไลท์วันนี้เราจะมาดูกันว่าแนวโน้มราคาทองคําจะเป็นอย่างไรราคาปัจจุบันอยู่ที่ราคา2025มีแนวต้านและแนวรับที่ต้องสังเกตดังนี้แนวต้านที่1อยู่ที่ราคา2030ถ้าผ่านราคานี้ไปได้เราจะเห็นการพุ่งขึ้นไปถึงแนวต้านที่2ที่ราคา2040และถ้ากราฟได้ผ่านราคานี้ไปได้อีกเราจะเห็นการพุ่งขึ้นไปถึงแนวต้านที่3ที่ราคา2060 ซึ่งเป็นแนวต้านสําคัญแต่ถ้าราคาไม่สามาร,ราถผ่า identity, parasite, นแนวต้านได้เราจะเห็นการถอยลงของราคาแนวรับที่1ที่ราคา2016ถ้าหากราคารับแรงกดดันการขายให้ลดลงผ่านไปได้เราจะเห็นการถอยลงไปถึงแนวรับที่2ที่อยู่ที่ราคา2010ซึ่งเป็นแนวรับที่สําคัญและถ้าราคารับแรงกดดันให้ลดลงผ่านแนวรับนี้ไปได้อีกเราจะเห็นการถอยลงไปถึงแนวรับที่3ที่ราคา2000โชคดีเป uh ็นของทุกท่านครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุน ควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนถ้าชอบในการวิเคราะห์คุณผู้ฟังสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ใหม่จากทางช่อง i n n o นไลด์ของเราได้ครับขอบคุณที่ฟังชมการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในวันนี้